เปิดคำทำนาย 4 เกจิดัง เตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น 1. คำทำนายจากหลวงปู่สังวาลย์ เขมโก น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และน้ำจะท่วมกรุงเทพ ฝนจะตกต่อเนื่อง 7 วัน 7 คืน ทำให้น้ำท่วมสูงถึงระดับตึก 4 ชั้น ไฟฟ้าดับ เงินสดไม่มีค่า อาหารและน้ำจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้แล้ว จะเกิดสงครามใหญ่ ที่ทำให้ไฟลุกทั่วทุกหย่อมหญ้า หลวงปู่เตือนว่า นี่เป็นผลกรรมของคนไทย ควรเตรียมตัวไว้ให้ดี ท่านแนะนำว่า ควรเก็บข้าวสารอาหารแห้งไว้ให้เพียงพอ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เตรียมยานพาหนะที่พร้อมใช้งาน และวางแผนอพยพล่วงหน้า หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ควรเดินทางไปพื้นที่สูง เช่น สระบุรี หรือเขาใหญ่ เพื่อความปลอดภัย 2. หลวงปู่ศิลา พระเกจิดังแห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ มีคำทำนายเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอุทกภัยครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ท่านเตือนว่า กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ ในช่วงเดือนตุลาคม ปี 2573 ผู้คนจะหนีภัยและอพยพไปอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ราคาที่ดินในปีนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก วาหนึ่งเป็นหลักล้าน 3. คำทำนายจากปู่อินตาทิพย์ ท่านทำนายว่า เหตุการณ์จะรุนแรงมากด้วยเหตุ 3 อย่าง ประการแรก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ประการที่ 2 พายุจะถล่มเมืองไทยและที่อื่นๆ ประการที่ 3 น้ำจะท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆประเทศจะต้องเกิดเหมือนกัน และจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้คนจะตายมากเป็นประวัติการณ์ คนจะเหลือแค่ 30% ของประชากรที่นั้นๆ เหตุเกิดเพราะผู้คนไม่มีศีลธรรม ไม่ละอายแก่บาป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตใจของมนุษย์ต่ำทรามลง ผู้คนที่จะรอดพ้นจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ในศีลธรรม กตัญญูต่อบิดามารดา และละอายแก่บาป 4. คำทำนายจากหลวงปู่สวง ท่านเตือนว่า พญานาคจะดลบันดาลให้น้ำท่วมใหญ่ คนที่ทำลายศาสนาและสถาบันจะตายก่อน ส่วนคนดีมีศีลธรรมจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ ท่านเตือนสติว่าให้ผู้คนหมั่นทำความดี รักษาศีลธรรม เพื่อความปลอดภัยในอนาคต และนี่คือคำทำนายจาก 4 เกจิอาจารย์นะคะ คำทำนายเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง